อยู่ไหนล่ะ โอ้ นี่เข้ามาลึกขนาดนี้จะโดนข่มขืนไหมเนี่ย เออโอ้โห เออ ดูดูไปทางนู้นไปทางนู้นนี่ไปทางนู้นดิ ไม่หลงรู้ใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะจอดกันนะจอดนะจอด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 เดี๋ยวขอดูกันขอดูใกล้ๆหน่อย ให้พี่ลงตรงไหน เออ อ่ะ ดูก่อนสิมันใช่หรือเปล่า มันใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย เจอแล้วโอ้ยโอ้ยวิ่งมาครึ่งค่อนวันเพิ่งจะมาเจอนี่ไงต้นปาล์มต้นนี้แหละโอ้ยที่เราอยากได้นี่เราอยากจะเป็นเกษตรกรใช่ไหมเรารู้วิธีที่จะปลูกว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านนี่ เมื่อเราอยากทำเกษตรให้ได้เงินแสนเงินล้านเราต้องมุ่งมั่นอย่างจริงจัง
พี่จอยพูดกับใครนั่นน่ะ
อ้าวพูดกับแม่ซื้อมั้ง
โอ้เหรอ
พูดกับตัวเองกำลังให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าพี่เนี่ยเข้าไปในบริษัท
โอ้ ให้กำลังใจ ค่ะ
ดี iboss แล้ว
อืม
พี่ไปเรียนรู้อย่างจริงจังเลยว่าเราจะทำเกษตรยังไงให้ได้เงินแสนเงินล้าน
โอ้ โอ้
นี่เลยนี่เป็นอาหารของพืชปลอดสารเคมีอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ตรงไหนใหญ่ตรงนั้
ว้าว ว้า
น
วโอ้
เป็นไงเป็นไงตบมือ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 
ย แม่มันสุดยอดสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่จอยครับ
ครับ
สวนปาล์มผมก็ใช้บีโกเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอสุดยอดเอาแหวนพี่แหวนพี่แหวน
เดี๋ยวผมพาพี่ไปดู โอเคโอ
เออ
พี่
เคขอโทษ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 
เบาเบาเบา
โอ้ยใช้เหมือนกันเหรอ
ใช่เหมือนกันครับไปเดี๋ยว
ใช่
โอ้
ผมพาพี่ไปดู
ไปไป
เยอะเปล่ามีเยอะเปล่า
ไม่มากครับไปไปดูสามพันกว่าต้น
ไม่ไม่มาก เออ
นี่
โอ้ยสามร้อยกว่าต้นต้องไปดูแล้ว
สามพันไปต้นสามพันสามพัน
สามพันกว่าต้นไปเลย
เฮ้ย อ่ะไป
นี่
มามามา
โอ้ นี่มันปาล์มนี่มันกี่ปีแล้วอะคะ
พี่จอย
สามปีแล้วมันเก็บเกี่ยว
ความสาว
ความสาวของมันคือสามปีนี้เก็บได้แล้วเหรอ
ก็เก็บได้แล้วเนี่ยครับเดี๋ยวจะตัดแล้วพี่จอยดูรอบ
ใช้คำพูดว่าของเราเก็บได้แล้วแต่ถ้า
ถูกต้องครับ
เออ
เป็นที่อื่น
ยังยัง
ยังยังครับ
กี่ปีถึงจะเก็บได้
สี่สี่ปีเป็นอย่างน้อยเริ่มต้นที่สี่ปี
นี่ ใช่
เออ
ใช่ครับ
แล้วเพราะว่าเราใช้
ทดลองใช้
บีโก
บีโกใช่เพราะว่าตอน
ฮีโร่เกษตรไทย
ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้มีลูกถูกไหมครับ
อ่า
เราก็บำรุงเขาเพื่อจะออกลูก
อ่า
ให้เราอยู่เขาก็ออกเต็ม
เขาดูแลยากไหม
ดูแลยากไหมไม่ยากถ้ารู้นิสัยเขา
อ๋อ
โอ้ย
ถ้าพี่มันเหมือนสัตว์เลี้ยงอะถ้าพี่ไม่ให้เขากินเขาก็ไม่ตอบโจทย์พี่เลยไม่ตอบสนองความรู้สึก
ไม่ได้ไม่ได้ต่าง คือไม่ได้ต่างจากยางเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าเขา
โอ๊ย ยางกับปาล์มอันไหนเลี้ยงยากกว่ากัน
แต่ แต่ปาล์มเนี่ยจะยากกว่า เพราะว่าปาล์มจะส่งผลชัดมากถ้าพี่แม่เขาทานเขาจะไม่ให้ลูกพี่เลย
คืองอนเลย
งอนเลยงอนเลย
มันเลย
มีอารมณ์ว่างอนเลยใช่
ต้องง้อกันนาน
อ่า
ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ
ต้องง้อกันนาน
อ๋อ
ง้อเขาแล้วก็ดูแลเขา
ง้อเขา ถูกแต่ถ้าเราบำรุงเขาอย่างดีดูแลอย่างดีเขาก็ให้ผลผลิตเรายิ่งดีมากเยอะขึ้นเลย
พี่พูดแต่ข้อดีที่ฟังมามีแต่ข้อดีนะแล้วมันมีข้อเสียไหม
อืม
ก็เสียนี่ไงครับถ้าเราไม่ให้เขากิน
โอ
เราไม่บำรุง้เขาเหมือนเรามีคนรักไม่ดูแลเขาให้ดีเขาก็ทิ้งเราไป
นั่นแน่
น่าเห็นไหม
เหมือนกันเลย
อ่า
เราต้องรักเขาและใส่ใจเขา
รักเขาใส่ใจเขา
อ่า
ถึงจะ
ดูแลอย่าทอดทิ้งเขา
ไม่ใช่ใส่ใจอย่างเดียวใส่บี
จะ
ไม่ใช่ปลูกแล้วทอด
โก
โอ้ต้อง
ทิ้งเขา
เออ
คือต้องใส่บีโก
ใส่
เออ
เข้าไป
เข้าไปให้เขามีความรู้สึกดี
ประมาณนั้น
ยอมใจเลย
อ่า ยอมใจ
จริง
ว่าเขาออกลูกมาให้เรานี่ตัดได้เลยใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องเขามีสารแห่งความสุขหลั่งออกมาเขา
นั้นลองไปดู
ไป
ก็ออกลูกเต็มไปผมไปดูอีกเยอะแยะเลย
ไปไปดูอันนู้นก่อนอ่าแล้วดู
เออ
พี่ไปดูลูกรอบคอเลยพี่ดูดิ
ลูกใหญ่ๆดูลูกใหญ่
เหรอ
นั่นรอบคอ
พี่บ่าวใช้บีโกมานานหรือยัง
ตั้งแต่ผมทดลองใช้ทุเรียนมาแล้วก็ยาง
เห็นได้ข่าวว่าทุเรียนเนี่ยเริ่มตัดใจแล้วจะไม่ไม่เอาแล้วพอมาได้บีโกเข้าไป
แล้วก็ ใช่ครับ
มันได้ผลผลิตแบบงามมาก
ใช่ ใช่ผมก็เลยสั่งมาใช้กับยางแล้วก็ปาล์ม
อ่ะ ตอนนี้ก็มาปาล์ม
หมดไปแล้วหนึ่งล็อตแล้วก็ผมให้เสนอให้พี่มรินบอสใหญ่ของผม
อ่ะ
สั่งเพิ่มอีก
เหรอ
ได้ครับ
นี่สั่งไปเพิ่มอ่ะ
สั่ง สั่งไปแล้วล็อตนี้สั่งล็อตที่สามแล้วค่ะ
ๆอืม
โอ้โห เห็นไหม
โอนเงินเข้าบริษัท The ibossintertrade
เน
โอ่
ใช่เลยใช่
้สุดยอดเลย
ว้าว
เลยมั่นใจ
อ่ะเราเดินไปทางนู้นดีกว่าเราเดินไปทางนู้นดีกว่า
อ่ะเอาไปทางนู้นไปดูปลาไปดูปลามันได้ดูผลผลิต
โอ้โห นี่สั่งเป็นล็อตที่สามแล้ว
มาพี่ยอดผมพามาดูลูกปาล์ม
อ่ะไม่ใช่รูปพี่บ่าวอ่ะ
ไม่ใช่พี่ลูกปาล์มลูกปาล์มพี่
ปาโถเอ้ยเราอุตส่าห์ตามมาอ๋อมาดูลูกปาล์ม
นี่พี่ นี่พี่นี่
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
นี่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 ลูกปาล์มสามอายุสามปีของผมเนี่ยตัดขายได้แล้วสุกแล้วเนี่ย
อ่ะ อันนี้แค่สามปีนี่ตัดขายได้แล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ย ได้แล้วครับเนี่ยกิโลละหกบาทช่วงนี้
อุ้ยแต่ลูกมันสวยนะ
อ๋อลูกสวยอ่ะ
รอบคอพี่
เอ้ยเฮ้ย
รอบคอเลยนี่นี่ปาล์มเด็ก
อ๋อรอบคอเขาเรียกรอบคอ
ปาล์มเด็ก เด็กมาก
โอ
น้องก็เด็กมาก
้แต่ว่าตัดขายได้แล้ว
ตัดขายได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ด้วยความสมบูรณ์
ใช่ครับ
ใช่
ของปาล์ม
ถูกต้องถูกต้อง
เออแล้วเขาใช้บีโกวิธีใช้ยังไงอ่ะบีโกอ่ะ
ใช่ ก็เหมือนกับทุเรียนเลยก็คือหนึ่งซองน้ำสี่ร้อยลิตร
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นเลยชุ่มเลยครับ
ใช่ครับใช่พ่นใบพ่นลูก
เนี่ยพ่นใบพ่นลูก
ตามที่เขาบอกมาเลยฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะ
นั่นนะ
เออพ่นใบพ่นลูก
ใช
ใช่
พ่น่ดินได้หมด
ได้หมด
ได้ครับ
เลย
เลยได้หมดเลยค่ะ
โอ
ได้หมด
มันเป็น
้
จะให้ขุดไส้เดือนก็ได้อีกตรงนี้ครับ
สารเสริมประสิทธิภาพ
เออ
ใบนะครับเป็นตัวที่ว่าสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้กับต้น
เออ
ปาล์มเนี่ยเขาจะด้วยใบ
โอ
ถ้าเมื่อไหร่ใบไม่สมบูรณ์ใบไม่มีเขาก็ไม่ทำลูกไม่ได้
้ พี่ถามนั่นนี่ถามส่วนตัวว่าอยากจะรู้ว่าที่เรา ในในไร่ปาล์มเนี่ย เก็บแล้วเนี่ยรวมแล้วราคามาประมาณประมาณเท่าไหร่
ที่เราขายได้อยู่ประมาณสิบสามสิบสี่ตัน
เออต้องนั่งคุยแล้วอย่างนี้ยาว
สิบสามสิบสี่ตัน
มี ใช่ใช่ครับโลละหกบาท
แล้วคิดเป็นกิโลกิโลละหกบาทสิบสามสิบสี่ตัน
โลละหกบาทใช่
ใช่
แล้วเก็บทีนี่กี่เดือนเก็บที
หกหมื่น ยี่สิบวันครับรอบ
นี่ ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันเก็บ
ใช่
ใช่ดูความ
ที
ใช่ใช่
สมบูรณ์
แล้วเราใช้บีโกเนี่ยกี่กี่เดือนถึงจะฉีดที
ไม่ เดือนเดือนละครั้ง
ก็เหมือนกันเหมือนกับทุเรียนเหมือนกับ
ใช่เพราะเพราะว่าเป็น
บำรุงเป็น
ยางเหมือนกัน
สาวไงเป็นสาว
บำรุงเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อบำรุง
ใช่
บำรุงเรื่อยๆใช่
ให้ให้ ให้ อาหารเขาเรื่อยๆ
ตกต้นละสี่บาทกว่าเองพี่
เห็นไหม
ใน
อืม
คือ
ลงเนี่ยสี่บาทกว่าแต่เราได้เพิ่มขึ้นมา
วิเคราะห์วิเคราะห์มาจากเนี่ย วิเคราะห์มาจากเนี่ยว่าผสมแล้วฉีดแล้วเนี่ยก็คือต้นละสี่บาท
จริง อ่ะผมว่า จริงเฉลี่ยแล้วมันถูก้ที่เรากล้าฉีดว่าอะไรครับเนี่ย
โอ
แต่
แล้วก็ได้ผลผลิตกลับมา
อ่า
คิดง่ายๆว่ากิโลเดียวเราได้คืนแล้ว
ใช่
แล้วที่เหลืออีกห้ากิโลกำไรของเรา
โอ้โห
ใช่
ใช่ไหมครับนี่คร่าวๆเล็ก
นี่เฮ้ยลุกไม่ขึ้น
เอาขึ้นมา
เฮ้ยลุกไม่ได้ว่ะที่ไม่ลุก
ๆอ่ะไป
นี่
อ่านะเดี๋ยวไปไปดู
ไปไป
ได้ข่าวว่าบีโกเนี่ยเขาสามารถทำรายได้ด้วยนะ
กันนะ โอ้
ทำเป็นธุรกิจเหรอคะ
อ๋อไม่นี่ไง
เฮ้ ย
ทำเป็นธุรกิจที่มีรายได้ขึ้นมาเขาต้องทำยังไงอะ
ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าลงรหัสไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี
เอ๊
่
เป็นยังไงสุดยอด
เพราะว่าอยากต่อไปอยากจะได้ใช้ฟรี
โอ
ใช้ฟ้รี โอ้
ต้องทำยังไงต้องลงรหัสยังไงถึงจะได้
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะนอกจากผลลัพธ์ที่เราฟังฟังมาแล้วเพียงแค่โทรเข้ามาเราจะมีทีมวิทยากรคนที่บรรยายคนที่ทำความเข้าใจให้เรามั่นใจก่อนที่เราจะตัดสินใจค่ะเพราะมันทำง่ายและได้ผลแน่นอนค่ะ
อืม สามารถทำเป็นธุรกิจได้
เดี๋ยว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 รวยด้วยเหรอครับรวยเหรอครับ
อะไรนะ อ้าว
รวยผมขอรวยด้วย
ว้าวนั่นเยี่ยมเลย
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าบริษัท ดี iboss intertrade ช่วยเหลือคนไทยให้รวยทั้งแผ่นดิน
โอ้บีโก
ฮีโร่
ฮีโร่เกษตรไทย
เย
ที่ตรงไหนใหญ่ยาวตรงนั้น
้
ไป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 สมัคร
ไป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 สมัครนะไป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 ได้เลยได้เลยแล้วเรารีบกันมามามารวยด้วยกันมามามา
พี่สมัครเลยพี่สมัครเลยเออ เออเอารหัสพี่มาด้วยนะ
ได้ได้เลยได้จัดอยู่แล้วจัดอยู่แล้ว